สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีเบ้าดำครับ
ยังกินไม่สมใจ วันนี้ก็เลยจัดอีกค่ะ พี่น้องคะผักตามฤดูกาลมาเบิ้งเนี่ยเถอะล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วไปเก็บกันมื้อนั้นผักขมเนาะค่ะ หรือผักแก้นขม หรือผักนางขม นั่นล่ะบ่แม่นผักหอยไก่นะค่ะ เป็นผักขมเนาะพี่น้องเนาะผักชนิดนี้เป็นผักโบราณก็จะมีรสชาติขม แกงใส่ปลาคอนี่หืมจังสี่เลย แกงสูตรไดบัติค่ะ มาเบิ่งเลยเด้อพี่น้อง นี่ เรียบร้อยเฮาก็เอาข่าตะไคร้พริกสดเด้อค่ะบ่ต้องใส่หอมแดงบ่ต้องใส่ใบมะกรูดเด้อค่ะ เพราะว่ามันบ่แม่นต้มยำมันจะเป็นต้มลาวบ้านเฮาต้มส้มต้มหยังเนี่ยค่ะโอ้ต้มขมต้มนัว เกลือ เมนูนี้จะขมนะคะ จะไม่เปรี้ยว ชูรส แล้วก็น้ำปลาร้าของเรานี่ มีน้ำปลาร้าแม่ฮู้ก็แม่นเฮ็ดแนวกินแซ่บโลดค่ะ หนึ่ง สอง รอหม้อเดือดแล้วค่อยใส่ปลานะคะ ปลาลงไปเด้อค่ะพู้นน่ะ ใส่ปลาค่อล้วนๆเด้อพี่น้องเด้อ ปลาช่อนที่เราจับมา ถ้าปลาค่อใหญ่เพิ่นแกงตัวเดียวเพิ่นก็นั่นล่ะ แต่ว่ามันก็ปลาค่อใหญ่มันก็นัวอยู่ฉายาปลาช่อนมันก็แซ่บแท้เนาะ คนก็ยังถามซื้ออยู่เดะพี่น้องมันบ่มีหนองที่เราเหมาก็บ่ค่อยมี อืมบ่ต้องคนบัดนี้ค่ะ ปลาสุกแล้วเราก็เอาผักลงเด้อค่ะ วิธีแกงบ่ให้มันขมจัดเนาะค่ะ กลับบัดนี้พี่น้องข้อยซ้อนเนื้อปลาค่อยังบ่พอผักอีตู่กับผักขมเด้อค่ะใส่ผสมกันเลยข้อยซ้อนผักขมบัดเนี่ยแหน่
อืมเต็มหม้อ
ล้าง ล้างจนสะอาดกริบพุ่นไว้ล่ะเนาะ เลือกเฟืองเลือกหยังออกเรียบร้อย อืมขมคือกันอยู่ค่ะ แต่ว่าแกงใส่ผักกะเดาก็บ่ได้ สิแกงใส่ใบอักไซก็คุณคล้ายๆเนาะ มันก็บ่แม่นเอกลักษณ์ เอกลักษณ์ไผมันค่ะ ผักแต่ละชนิดก็ได้พู้นน่ะ แกงผักขม ปิดแก๊สเลยเด้อพี่น้อง เพราะว่าสาวเสริมสิไปทอดปลากับตำบักแตงอีกอยู่ก็พอดีสุกแล้ว ขมอำลำขึ้นพอดีรสเนี่ยค่ะ คันตะกี้เราเอาใส่ไปพร้อมปลาเลยนี่ เพิ่นสิขมหลายเนาะค่ะ อันนี้จะขมแซ่บขมนัว เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งบัดตักพู้นนะ อืมบ่อยากขนย้านปลาเปื่อย อืมพี่น้องยั่วบักแตงอ่อนๆตำบักแตงอ่อนแซ่บแซ่บตำบักแตงแล้วก็ทอดปลาค่ออีกเด้อค่ะ ทอดสิ้นหลอดปลาค่อปลาค่อแดดเดียวหั่นล่ะ ปลาแดดเดียวเราอั่นปีนี้แบบเฮ็ดไปทุกมื้อทุกมื้อเด้อค่ะบ่ได้มีปลาหลายเพราะว่าน้ำมันบ่ลด เพิ่นใส่หมองก็บ่ได้หลาย อืมมาตักเลยบัดเรา อ่อนดีดีค่ะบักแตงน้อย เขาอิ่มก็สิได้ไปตัดเห็ดอีก เห็ดเข่าเลยเด้อค่ะพี่น้องเห็ดกระด้างใหม่ๆ โอ้ในบ้านเพิ่นสั่งเห็ดอันนั้นนำเด้เนาะบำเนาะอย่าลืมไปส่งเพิ่นแหน่ล่ะ อืม เรียบร้อยค่ะมาเอาถ้วยมาตักปลาบัดนี้ พี่น้องโทรศัพท์ไปใส่จั่งซี้แล้วเพราะว่าหยังติ มันค่อยเย็นเร็วเนาะบำเนาะ มามื้อนี้ จุใจคักอันนี้ก็ผักขมนะ เพราะว่าเราบ่อยากเคลียร์แรง ผักขมพี่น้อง อันนี้เพิ่นจะแกงเอารสชาติแล้วก็ความนัวความขมนี่แหละนะค่ะความขมเกิดจากความนัว อืม มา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 บัดนี้พี่น้องพุ่นน่ะแซ่บนี่ค่ะน้ำสิได้ใสขมอำลำเด้อค่ะพี่น้อง มาบัดนี้พี่น้องมึงดูค่ะมากินข้าวนำกันเด้อค่ะบัดนี้ตำแตงทอดปลาต้มปลาเนาะค่ะมาค่ะบัดนี้พี่น้องมากินข้าวนำกันค่ะนายหัวดำแล้วเก็บแขว อืม อืมมันฮ้อน อืม พี่น้อง ขมแซ่บเนี่ยขมอำลำ หอม ขมแบบหอมๆ อืม อืม มึงเนื้อปลาคอสดๆขาวจั๊วะ อืม ขันอยากแซ่บอีก แตงแจ่วพริกผงแบบพี่น้องเนี่ย แกงเนี่ย แกงนี่เขากับแจ่วพริกผง อืม เนื้อปลาคอใสปิ้ง สดครับ ให้ผู้บนบ่มีปลาคอเพิ่นกะ ยังก่อน ซื้อปลานิลมาแกงกะแซ่บนัวไปอีก อืม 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 พี่น้องเชื่อบ่ว่า เวลาสาวเฉิ่มเฮ็ดแนวกินน่ะ ส่ำเพิ่นเฮ็ดขายพู้นเดะค่ะ อืม อืม อือ อืม เขาเลียมแขวเต็มๆ แซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง ลางคนสิว่า มันเป็นแกงสูตรของอันหยังก็ ให้สาวเฉิ่มหลับตาลงไป แล้วเปิดคิดว่าคิดฮอดย่า รู้สึกว่าเมนูนี้แหละที่สาวเฉิ่มจำ จำแบบฝังเลย เหมือนว่าแม่อันเหมือนว่าย่าน่ะแม่ของพ่อน่ะ เพิ่นแกงเมนูนี้ล่ะ ให้กินแต่น้อยน้อย
ไม่เอามานำ ระยะลงครึ่งทาง ไม่ได้เอามานำ มันค่ำแล้วเอามาทำไม มาลงครึ่งทางแล้วมาส่งแม่เขาแล้ว
อืม
เอามาแล้วมาส่งแม่ เรื่องเรื่องเรียกใครเรียกใครเรียก แม่ก็เขามาไม่กินเขาบ้านแม่ก็พาแม่พากินเขาป่าเลี้ยงมาเนี่ย เอาปลาจำหู มาคนมาคือมาหาเล่นที่บ้าน
อืม เบิ่งให้เด้อ
จะมีเพื่อน นาย จะมีเพื่อนไอ้เพื่อน
อืม
จะมีเพื่อนผู้หญิง มาไปเรียนไม่มาแล้วพรุ่งนี้แย้มจะไปโรงเรียนเลยดิ มันจันทร์แล้วดิแย้มไปโรงเรียนแล้วดิ ไปไหมล่ะตอนไปไหม
อืมลูกโดดก็
ไปอยู่แล้ว
ปลาบึกเหลือตัวนึง ลาบกินน้ำ หาซื้อเครื่องผัดชามากัน เสียปลาบึกผัดชาเยอะ หัวเพิ่นก็เฮ็ดปลาต้มยำสด อืม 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 ปีนั้นเขาไปเก็บบ้านแม่เจี๊ยบน่ะ ด่างเดียวอิ่ม ปีนี้แม่เจี๊ยบเราลงไปเบิ่งอยู่ใกล้สิใหญ่ละ แกงให้เพิ่นกินกินผัก กับสดน้ำ ขมๆ อืม
ไม่รู้แล้วก็ได้ไปเอาอ่ะ ก็ไปเอาเลยแต่มาส่งกัน ฮะ
อืม
ไม่ใส่ไปรุ่น
อืม ตัดเห็ดซอยกันค่ะแม่ย่าแล้วมั้ง เมื่อได้ตัดเห็ดแม่ย่าได้มานอนปี ตัดขาเห็ด ถามมาบ่ตัดก็ได้บ่บ่ตัดก็ได้จ้ะค่ะแล้วมันบ่งาม เฮาก็ซ่อมให้ลูกค้างามๆ
นี่ได้ตาเราเยอะ
อืม
ได้ตาสีดำนะ
ไม่รู้ว่าไอ้ซอนมานะท่านซอนไม่มาซอนมาก็เอาเยอะมาด้วยนะ
อืมน้องเห็นแล้ว
สิบสองสิบสอง
มันก็บ่เหลี่ยมมันบ่ลึง เอาเมื่อคนเว้านำ อืม ขมดีเด้ครับ ขมแซ่บ อืม อืม พอแล้วพี่น้อง แล้วก็จะกินเอง อืม หากินสักผัก อืม พอแล้วค่ะ สำหรับเมนูนี้เนาะค่ะบางพื้นที่มันอาจจะไม่มีผักชนิดนี้พี่น้อง แต่บางพื้นที่คั้นพื้นที่ใดมีนะค่ะ พี่น้องก็ลองเก็บมาเบิ่งนะค่ะแซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สะสมกับเสียไว้สนิทแล้วค่ะฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะสวัสดีค่ะ สมัครพี่น้องนะคะ